ลบจุดเด่นเน้นปมด้อย
ยายสวส่งไว้ส่งไว้
พี่หวานอะไม่ยืนยง
อีดุกดิวเลว
ก้าวมังกร
ไม่ได้
เก่ง
สับปากหวานเจี๊ยบ
Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมีไปถ่ายโฆษณากัน ซึ่งวันนี้ดิวอริสราเป็นคนเปิดคลิปสับปากหวานเจี๊ยบเองนะคะ
ก่อนไปทำงานนะคะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการไปทำงานนะคะ ซึ่ง
เซรั่มที่ดิวใช้นะคะ เดี๋ยวดิวก็จะไปแต่งตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นรถ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่หวานกันที่กองนะคะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันยาเซโย
เหนื่อยมาก
หลังจากกลับมาเราก็ต้องเป็นนกที่ตื่นเช้า
สวัสดีสวยค่ะ
โอ้ยว่าคืออะไรคะ
เดี๋ยวเราไปวันด้วยกันค่ะ
ก็คือตอนนี้ในเมื่อลูกดิวเลตก็คือป้อมวินิจกับอาจารย์เอกต้องทำบัวให้เสร็จก่อน
วันนี้งั้นต้องแต่งแบบลุคไหนเลยคะเริ่มแรกเลย morning แบบนี้
เหมือนเดิมค่ะ ลบจุดเด่นเน้นปมด้อย โอ้ยเหลือเฟือมกโจ๊ก
ซึ่งตัวนี้คืออะไรคะดิว
อันนี้ก็คือเซรั่มวอด้าค่ะ เป็นเซรั่มที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าใครที่เคยดู YouTube ช่องดิวเองก็จะรู้ว่าเป็นอันที่ดิวนำเหนอ
เมื่อวานชีไปทำงานหนักแล้ววันนี้รู้สึกจะเหนื่อยๆนี่ก็เลยแบบโบ๊ะไว้ก่อน
เมียเธอเป็นช่างผมปะเนี่ย ส่งคลิปไปให้เมียดูเหรอ พอละเดี๋ยวเธอขโมยวิชาฉัน
คือตอนนี้ก็คือหน้าซึมแล้วนะคะทุกคนแล้วก็กำลังจะแต่งหน้าแล้ว
ต้องเล่าให้คุณแม่ฟังก่อนว่าไอตัวเซรั่มตัวนี้นะนางเป็นเซรั่มที่เป็นเอกสิทธิ์เดียวในไทยเท่านั้น ที่นางใช้โสมแดงเกาหลีจากเกาหลี แถมยัง made in Korea อีกด้วย
พี่หนุ่มไปไหนอะ
เปล่าทำงานไม่ได้ใส่เอตัดเลย
สมัครอบต ยายสว
แปลว่าอะไรวะ
ส่งไว้ส่งไว้
หวานเธอให้พีพีบิวกินตลอดเวลา แต่พอเมื่อกี้เป็นดิว ฉันให้ airtime เธอเยอะแล้วนะในอินสตาแกรมเมื่อวานนี้
ถ้าให้เลือกเป็นแฟนคลับแค่คนเดียวพีพีกับบิวกินเลือกใคร
ไม่เลือกค่ะ ถ้าต้องเลือกคือโดดน้ำเจ้าพระยาตาย
อ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งเขามีงานแยกกันจะตามใครอ่ะ
บีบคอตาย
อะไรวะ
แล้วก็เป็นวิญญาณน้องก็แบบไปตามเขาแบบด้วยทุกที่
แล้วก็เป็นกระสือ
แล้วเป็นกระสือที่ดอกคนมีบีแคสเปอร์มาน่ารัก
ตอบตรงๆปะ เดี๋ยวก็ไปจีบผู้ชายคนอื่น ฝากบอกพีพีและบิวกินด้วยนะคะ พี่หวานอะไม่ยืนยง
อีดุกดิวเลว
เธอโทรหาเขาเขาจะไม่รับเธอแล้วนะในอนาคตอะบอกไว้ก่อน
รีมิโนไม่เห็นเคยโทรหาเลยอะ
อยากให้รีมิโนจีบดิวเนาะ
ดิวก็อยากให้เขาจีบดิวเหมือนกันตอนนี้เขาจะ40แล้วนะ
อ่ะถ้าเขามาจีบตอนนี้40จะเอาไหม
เอา
แต่ดิวไม่เคยมอบใจดิวให้คนอื่นเลยนะเหมือนพี่หวานอะ
เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งแบบแม่เราจะเป็นขนาดนี้อะ
เป็นอะไรคะ
เป็นบ้า
หยุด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 รีวิวลงรูปค่ะอยู่ที่ทะเลทรายค่ะยังตามอยู่รักเหมือนเดิมเลื่อนไปนิดนึงจะน้องพี่พี รีมิโนค่ะดิวอยู่ไหนนะ
นี่เมื่อเช้านี้ลงรูปนี้เลยตื่นมาลงเลยแล้วก็ให้อีก นี่บึก
ไม่ได้อยาก
บึกบึก
อินเต็มที่นะไม่เกิน2 วัน
แน่นอนค่ะบอกนะ
อย่างเงี้ยมันเอาตัดออกไม่ได้หรอก
วอด้าค่ะเซรั่มจักรพรรดิ ดิวเลือกใช้เซรั่มจักรพรรดิ
เช็คงานลูกสาวเลยค่ะเช็คงานลูกสาวเลยค่ะ
ก็อะไรที่ติ
จริงๆแล้วพอพี่หวานเดินมาเราก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะว่าหรือว่าเขาเป็นแบบนางเอกของวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอยืนข้างเราก็รู้ว่าใครคือนางเอก
ตายแล้วแรงมากกลับไปเล่น ไม่เปลี่ยนแปลง
พี่หวานไหมชอบ
พี่หวานชอบเสียงสดใส แทนที่ลูกดิวจะได้พูด5 รอบลูกดิวก็ต้องพูดอีก3 รอบเพราะให้พี่หวาน แล้วเขาก็เอาตัดที่ลูกค้าชอบ
เดี๋ยวจะสับปากหวานเจี๊ยบนี่ค่ะ ต่อให้เวลาผ่านไปผิวหน้าดิวก็ยังสดใสไม่เปลี่ยนแปลง
มันจะได้ตัดออกไม่ได้
ไม่ทำตัวหยาบคายเหมือนหน้าตาอย่างเงี้ยจ๊ะ
ต่อให้เวลาผ่านไป ผิวหน้าดิวก็ยังดูสดใสไม่เปลี่ยนแปลง
ต่อให้นานแค่ไหนผิวลูกดิวก็ไม่ติกชีโร่
รู้งานค่ะ นี่จะเป็น นักร้องสาวดาวลูกทุ่ง
เอา
ได้แค่นี้แหละ
เต้นอย่างเงี้ยมีผัวแน่
อุ้ยจริงเหรอคะอ้าวต่อ
ดูดีแล้วตูดตัวก็ป้อมๆน่ารักเหมือนกันนะ
เฮ้ยตัวป้อมๆคืออะไรไว้ดิว
วอด้าสมแดงเกาหลี นี่คือเจ้าของวอด้านะคะทุกคน
ชอบไหมคะที่ถ่าย
ชอบค่ะแบบงานละมุนมากแล้วก็แบบดีมากผิวที่แบบเดี๋ยวก็แบบสวย
ใช่ค่ะ เพราะว่าใช้วอด้า Red Therapy Luxury Serum โอ้ยยาวมาก
ทำงานด้วยแล้วน่ารักมาก
ก็เนี่ยชมกันอยู่อย่างเงี้ยชมกันไปชมกันมาชมกันไปชมกันมา
ลุคหนึ่งเสร็จ โอ้ยทำไมทำงานเป็น professional ขนาดนี้เนี่ยไอ้ยะวอด้าลดฝ้ากระหน้าใส
ก็คือแซมมี่กับอีอ้วนที่ไหนไม่รู้
ไม่นะ
ใช่ดิวป่ะฮะหรืออีอ้วนที่ไหน
ไม่รู้จะตอบอะไร
พี่ป้อมเปลี่ยนลุคให้น้องดิวเลยนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนลุคเป็นลับนะคะ
แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำหวานเป็นเกลุก
สองเก้งทุกวันลงรูปลูกดิวเขียนแคปชั่นอยู่ตบหน้าเลยอีอ้วน
แบบใหม่แบบทะเลาะกัน นี่ไงคะ แค่เปลี่ยนแสงก็เปลี่ยนลุคแล้วสวยมาก
แล้วจะไปลุกด้วยอีกคนเหรอคะ
ไม่เอาค่ะ
วอด้า
อ่ะแม่ระหว่างพักกองเราว่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เป็นเกมง่ายๆเกมชายเย็นค่ะ
อ่ะเริ่ม
สัตว์สัตว์สัตว์
สัตว์ดีกว่าเนาะอ่ะ
ฉันชอบไปสวนสัตว์ฉันว่าฉันได้
มีกระเป๋าหน้าท้อง
จิงโจ้
ถูกต้องคลายอะไร
ตะขาบ
อะไรต่อยอะไรต่อย
ผึ้ง
ถูกต้องกบและอะไร
เขียด
เออ
เราเป็นคนเรียกอย่างว่าอะไร เพราะคำสุภาพของคน
สัตว์สัตว์สัตว์
ไม่ใช่คนคำสุภาพเรียกว่าอะไร
มนุษย์
เออ กระเป๋าคล็อกเนี่ยเขาเรียกว่ากระเป๋าอะไร
จระเข้
เออ เสืออะไร
สิงห์กระทิงแรด
ไม่เสือเป็นสรรพนามของเสือเป็นชื่อรุ่นของเสือ
วิ่งเร็วเสือวิ่งเร็ว
เสือชีต้า
เออ
มะ
เรากินอะไรไม้
มะนาว
หมดเวลา เราเป็นคนไทยกันเนี่ยต้องทำยังไงอ่ะฉันกับดิวต้องเป็นคนไทยอ่ะ
เป็นคนไทย
เป็นราชาผลไม้
สิ่งที่พี่หวานเหม็น
ทุเรียน
สิ่งที่พี่ดิวกินเมื่อเช้าที่มีเครื่องปรุง
ก๋วยเตี๋ยว
เม็ดเยอะ
เม็ดเยอะ
น้อยหน้า
ข้างนอกข้างนอก
เจ้ามังกร
ไม่ได้เก่ง
มันจะเป็นลูกสีเขียวๆฝรั่งมันจะมีพันธุ์ของมัน
ฝรั่ง
ฝรั่งแช่บวย
ฝรั่งใช่บวยไม่ใช่พันธุ์
ฝรั่งกิมจู
ที่เรากินเมื่อกี้เป็น
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เป็น
ส้มตำ
ไม่ไก่ที่
ลาบหมูส้มตำแคบหมูข้าวเหนียว
ไก่ย่าง
จำได้สิ
ไก่ย่างอะไร
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ลงสับ
มันจะเป็นเครื่องปรุงชนิดนึงที่เป็นสีขาวๆแล้วเรา
แบบเผา
น้ำตาลค่ะ
ไม่ใช่ชูรส
ไม่ใช่
เผา
เกลือ
คืออะไรคืออะไร
เกลือป่นสี่แล้ว
สิ่งเนี้ยพี่หวานขาดไม่ได้
ผงชูรส
ไม่ใช่ มันจะเป็นแบบเวลากินอะไรจะต้องมีสิ่งเขานี้
ยำ
เฮ้ยถูกต้อง
วอท่าตก
คำสุดท้ายนะ
เครื่องใน
ตับ
ไตอะไร
ตับไตไส้พุง
ตับไก่
ตับหมูสอง
มันอยู่ในลาบ
ข้าวคั่ว
ถูกต้อง
2 3 เอาแบบปึ้ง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 ที่กระทะเลยนะ วอด้าผิวขาวใสถึง50 เท่า
ก็คือลูกดิวก็คือวุ่นวายกับหวานทุกอาทิตย์ถ้าสมมติว่ามีในส่วนของการถ่ายงานแล้วมีครัวลูกดิวก็จะเว้าวอนอ้อนให้ทำกะเพราให้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำให้ซึ่งคุณพี่กำลังเตรียมทุกอย่างให้เราอยู่ ไหนอะเขาอยู่ไหนกันนะเราต้องชอบแน่เลยอะ
จะป้อนเลยหนึ่ง
อร่อยจริง อร่อยจริงพี่หวานผัดกะเพราอร่อยจริง
มีคนแอบกินค่ะ
พรุ่งนี้จะให้แม่ช้อยมาลำสัก5 คน
ซีน10 เทค1
ตัวช่วยเด็ก เอาใหม่ตัวช่วยผิวหน้าเด็กของดิว
ละมุนเตอร์
สุดท้ายคือเป็นอะไรคะซังกุง
ซังกุงขอเข้าห้องน้ำก่อนเลยคือซังกุงแบบว่าเดินหน้าความ
วอด้า เสียงใครอ่ะ
ชัดเจน
วอด้าเซรั่มจักรพรรดิวอด้าเซรั่มจักรพรรดิวอด้าเซรั่มจักรพรรดิวอด้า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 เซรั่มจักรพรรดิ
วอด้า Therapy Luxury Serum สุดยอดขอบคุณนะคะขอบคุณนะ วอด้าสวยครบจบในขวดเดียว
วันนี้ก็เสร็จแล้วเป็นไงบ้างกับ 3-4 ลุควันนี้
เอาจริงๆนะตั้งแต่ถ่ายโฆษณามาอันนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่
ไม่เคยทำ
แบบนี้เลย
อีกอย่างคือแบบค่อนข้างผิวจริงๆแต่งหน้าน้อยๆคือที่เห็นถ้าทุกคนได้เห็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็โฆษณาจะได้รู้เลยว่าเราไม่ค่อยมีเมคอัพที่แบบว่า
เยอะเลย
หนามาก
ใช่
ป้อมก็คือแต่งให้ดีมาก
แล้วก็แบบบางเบาดูเป็น skin จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โดยเฉพาะ print ad ที่เราถ่ายกันไปเมื่อวานนี้ก็คือสวยมากสุดท้ายให้ฝากวอด้านิดนึงค่ะ
ค่ะก็นอกจากว่าการถ่ายทำหรือว่าภาพที่สวยอ่ะมันจะออกมาดีขนาดนี้ไม่ได้ถ้าพื้นฐานของผิวเรามันไม่ดีเพราะฉะนั้นนะคะฝากสาวๆนะคะถ้าอยากมีผิวหน้าที่ดีเหมือนดิวนะคะต้องนี่เลยค่ะ วอด้า Red Therapy Luxury Serum ขวดนี้นะคะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ แถมยัง X50 Photogenic นะคะ หมายความว่าสามารถทำให้ผิวเราสว่างใสดูดแสงสุดๆ
ดิวทาตั้งแต่เช้าแต่งหน้าเมคอัพไม่เป็นคราบนะคะ ซึมก็คือซึมจริงๆนะ ครบเครื่องขนาดนี้ขวดเดียวจบค่ะ ต้องวอด้า
ก็ฝากวอด้านะคะ เซรั่มจักรพรรดิของน้องดิวไว้ด้วยนะคะ หาซื้อกันได้แล้วนะคะเนาะตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะของดีนะคะ
ใช่
Made in Korea ลืมหาซื้อกันนะ
bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กดไลค์กดแชร์ Subscribe สับปากหวานเจี๊ยบด้วยแล้วก็ซื้อวอด้าด้วยจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย วอด้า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 